เรื่องความเครียดเนี่ยเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ยากมากๆเลยค่ะ ยิ่งตอนนี้นะมันมีแต่ข่าวที่กระตุ้นความเครียด ไหนจะพิษโควิด ไหนจะผลข้างเคียงจากวัคซีน และไหนจะพิษเศรษฐกิจอีก แต่เชื่อไหมคะ ถึงแม้ว่าแม่ๆจะหลีกเลี่ยงความเครียดไม่ได้ แต่แม่ๆสามารถจัดการแล้วก็รับมือกับมันได้ค่ะ เวลาที่เครียดนอนไม่หลับวางเรื่องเครียดหรือปัญหาต่างๆในแต่ละวันไม่ได้ มันมาจากการที่แม่ๆก้าวไม่พ้นความคิดที่อยู่ในหัวค่ะ แล้วไอ้ความคิดเนี้ยมันก็ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจ แล้วก็การแสดงออกทุกอย่างในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วเวลาที่เครียดมากๆอ่ะก็ต้องยอมรับเลยนะว่าแม่ๆส่งต่อความเครียดเนี้ยให้กับคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว แม่ๆบางท่านเครียดจนเผลออารมณ์เสียใส่ลูกทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้อยากจะทำอยากจะเป็นแม่ที่แสนดี อยากจะเป็นแม่ที่ perfect แล้วก็เป็นนางฟ้าสำหรับลูก ปุ๋ยค้นพบเครื่องมือหนึ่งค่ะ ที่ช่วยจัดการกับความเครียดแล้วก็อารมณ์เสียที่ตกค้างอยู่ในร่างกายได้ นั่นก็คือการฝึกสมาธิค่ะ จริงๆอ่ะวิธีการฝึกสมาธิมันมีหลายรูปแบบมากๆเลย แต่สำหรับวันนี้ค่ะ ปุ๋ยจะมาแชร์ประสบการณ์ฝึกสมาธิแบบ TM เหตุผลที่เลือกฝึกวิธีนี้เอาจริงๆนะมันเป็นศาสตร์ที่คนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงเขาฝึกกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบทวูล์ฟเวอรีนหรือฮิวจ์แจ็คแมนใน The X-Men หรือว่าโอปราห์วินฟรีที่เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก นักร้องอย่างเคที่เพอร์รี่ก็ฝึกค่ะพวกดารานักแสดงอ่ะเขาจะฝึกสมาธิแบบนี้กันเยอะค่ะ เพราะว่าหลายครั้งค่ะละครจบ แต่บทบาทค่ะยังวนเวียนอยู่ในหัว เหมือนกับเราแหละค่ะ ที่บางครั้งค่ะออกไปทำงานนอกบ้านก็จริงนะคะ แต่พอขับรถกลับมาบ้านแล้วค่ะ หัวยังคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องงาน จนกระทั่งเครียดจนกระทั่งนอนไม่หลับค่ะ ซึ่ง TM ค่ะมันย่อมาจากคำว่า Transcendental Medication คำว่า Transcend ค่ะ แปลว่าอยู่เหนือก้าวพ้นก้าวข้าม ส่วน Meditation แปลว่าสมาธิค่ะ พอมารวมกันเป็น Transcendental Medication เลยแปลว่าการฝึกสมาธิเพื่อก้าวให้พ้นความคิดค่ะ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าตอนนี้ปุ๋ยยังไม่สามารถสอนใครได้ เพราะว่าเลเวลที่ปุ๋ยเรียนมันเป็นเลเวลของคนฝึกสมาธิ ไม่ใช่เลเวลของครูสอนสมาธิค่ะ แต่ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ในท้ายคลิปนะคะ ซึ่งปุ๋ยมองตัวเองว่าเป็น beginner ในเรื่องของการฝึกจิตฝึกสมาธิค่ะ ปุ๋ยสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำฝึกสมาธิบ้างเข้าวิปัสสนาบ้างค่ะ แต่ว่าก็ไม่เคยฝึกจริงจังค่ะ มีคราวนี้นี่แหละค่ะที่จริงจังกับการฝึก TM ค่ะพอมาเจอ TM ค่ะ สิ่งที่ปุ๋ยประทับใจเลยก็คือใช้เวลาน้อยค่ะ คือตั้งแต่เรียนและใช้เวลาเรียนแค่ 4 วันเนาะ ซึ่งในแต่ละวันน่ะก็เรียนแค่ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งค่ะ และเวลาฝึกอะค่ะ ก็ฝึกแค่ 2 ครั้งต่อวัน ครั้งละ 20 นาที เช้า 20 นาที เย็น 20 นาที 2 ก็คือมันไม่ได้มีกฎเคร่งครัดค่ะ คือเราอะยังนับถือศาสนาเดิมของเราได้เนาะ แต่ว่าก็แค่ฝึกสมาธิอันเนี้ยควบคู่กันไปด้วยค่ะ คือบางที่อะเวลาที่ไปฝึกจิตกับเขาอะเขาอาจจะมีข้อห้ามต่างๆ อย่างเช่นให้เราทานมังสวิรัติเนาะ หรือว่าให้งดมีเพศสัมพันธ์ค่ะ แต่อันเนี้ยไม่ห้ามค่ะ ระหว่างฝึกค่ะไม่ต้องใช้ความพยายามเยอะสามารถนั่งฝึกแบบเอนหลังก็ได้มีพนักพิงหลังก็ได้ค่ะขอแค่ไม่นอนราบก็พอและถ้าระหว่างฝึกหากเราปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำค่ะให้หยุดแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำได้เลยหรือว่าบางคนค่ะร่างกายเหนื่อยล้าอ่อนเพลียมากค่ะจนรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วจะต้องหลับและก็ให้หยุดแล้วก็นอนพักได้เลยค่ะแต่พอกลับเข้ามานั่งต่อค่ะขอแค่ฝึกเพิ่มอีก5นาทีเท่านั้นค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ปุ๋ยชอบก็คือการเรียนค่ะเขาเรียนเป็นระบบกลุ่มเล็กๆค่ะเราก็จะใกล้ชิดสนิทสนมกับอาจารย์มากเนาะแล้วก็อาจารย์ก็จะประกบเราเลยค่ะว่าแบบเอ้ยเราฝึกได้ไหมเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างค่ะคือจี้กันแบบจุดต่อจุดจี้กันรายคนเลยค่ะและหลังจากเรียนจบค่ะเขามีการ follow up ค่ะคือเขาให้เราเข้าซูมไปนั่งสมาธิกับคุณครูกับเพื่อนๆได้ทุกวันเช้าเย็นค่ะสำหรับคนที่ไม่สะดวกนั่งคนเดียวผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับปุ๋ยนะมันมีช่วงที่นิ่งจิตใจมันทิ้งดิ่งลงค่ะแล้วมันก็สงบเป็นความรู้สึกที่ดีมากรู้สึกเหมือนกับหลับแต่จริงๆเรายังรู้สึกตัวอยู่ค่ะและเป็นการรู้สึกตัวที่ปราศจากความคิดทิ้งทุกบทบาทหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องบทบาทของความเป็นภรรยาบทบาทของความเป็นเพื่อนทิ้งทุกบทบาทลงค่ะแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองจริงๆพอลืมตามารู้สึกมีพลังมากขึ้นได้มุมมองใหม่คือเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงมีผลวิจัยว่า TM สามารถลดความเครียดได้เพราะว่าระหว่างฝึกค่ะร่างกายข้างในเรามันเปลี่ยนและมันก็ทำให้เรามองสิ่งเดิมๆด้วยมุมมองใหม่และ TM ค่ะเขาก็ช่วยเรื่องสุขภาพด้วยเนาะสามารถลดความดันโลหิตพัฒนาศักยภาพสมองหลายคนที่กินยานอนหลับค่ะเลิกใช้ยาหลังจากฝึก TM นอนหลับได้ง่ายขึ้นซึ่งด้านสุขภาพสำหรับปุ๋ยคือปุ๋ยเห็นชัดเจนมากที่ผ่านมาค่ะปีที่แล้วปุ๋ยมีอาการของระบบเผาผลาญพังเนาะเพราะว่าทดลองวิธีการลดความอ้วนหลายวิธีมากเก็บข้อมูลเอามาสอนลูกศิษย์ค่ะพอเรียน TM สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปุ๋ยยังวิ่งที่ระยะทางเท่าเดิมค่ะแต่นาฬิกาจับได้ว่าระบบเผาผลาญปุ๋ยดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากอันนี้ชอบเลยเพราะว่าทำเท่าเดิมแต่ว่าได้ผลลัพธ์มากขึ้นหลายๆคนที่ชอบพัฒนาตัวเองเป็น CEO เป็นนักธุรกิจชอบฝึก TM ค่ะเพราะว่าระหว่างทำงานเขาแก้ปัญหาให้กับคนอื่นค่ะพวกนี้ใช้สมองอยู่ตลอดเวลาค่ะเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งค่ะออกจากความคิดของตัวเองไม่ได้ค่ะการฝึก TM มันช่วยให้เขาวางความคิดลงฟังเสียงตัวเองมากขึ้นแถมยังช่วยให้เขาขยายศักยภาพของตัวเองและขยายธุรกิจให้เติบโตมากขึ้นค่ะวิธีการฝึกคุณครูเขาจะให้คำคำหนึ่งกับเราค่ะเรียกว่ามันตรา มันตราเนี้ยในดิกจะแปลว่ามนตราซึ่งเป็นคำที่มันไม่มีความหมายแต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกันเวลาที่ฝึกให้เราระลึกถึงมันตราเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความคิดแวบเข้ามาค่ะอย่าหยุดแล้วก็อย่าห้ามความคิดแต่ ให้กลับมาระลึกถึงมันตราของเราระลึกถึงไปเรื่อยๆจนมันจะมีจังหวะที่ในหัวเราอ่ะไม่มีทั้งมันตราไม่มีทั้งความคิดอันนั้นมันจะเป็นสภาวะที่ว่างเปล่าเงียบแล้วก็เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองมันเป็นช่วงที่เราอ่ะได้พักจริงๆแล้วเราก็เน้นฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มีช่วงเวลาแบบนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะซึ่งระหว่างทางที่เราไปถึงจุดนี้พวกความคิดเครียดๆลกๆต่างๆอ่ะมันจะออกไปจากหัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวประโยชน์ที่เห็นได้ชัดเลยคือเราอ่ะจะได้สมาธิแล้วก็ได้สติไปใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นอย่างที่ปุ๋ยเห็นได้ชัดแบบชัดมากๆเลยเนาะคือปุ๋ยเล่นหุ้นแล้วการตัดสินใจปุ๋ยดีขึ้นคือปุ๋ยจะไม่รีบเข้าซื้อขายเพราะว่ากลัวพลาดไม่ทำเพราะเสียดายเหมือนเมื่อก่อนและอีกอย่างหนึ่งคือปุ๋ยหลับดีขึ้นแล้วก็ตื่นมาแบบมีพลังมากขึ้นค่ะซึ่งเขาก็วิจัยกันมาแล้วเนาะว่า TM ค่ะการฝึก TM แค่ 20 นาทีเทียบเท่ากับการนอนหลับ 1 ชั่วโมงค่ะใครที่ชอบง่วงเหงาหาวนอนระหว่างวันแนะนำให้ลองฝึกสมาธิแบบนี้ค่ะตัวปุ๋ยเองวันนี้จะฝึกต่อไปเรื่อยๆค่ะยังไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะพัฒนาไปถึงขั้นเป็นครูที่สามารถสอนสมาธิได้ไหมแต่ว่าวันนี้รู้สึก happy ที่ได้ฝึกยิ้มง่ายขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นเครียดน้อยลงรู้สึกว่าบางเรื่องที่เคยคิดว่าหนักพอมาฝึกสมาธิแล้วกลับมามองมันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หนักอย่างที่เราคิดแต่มันเป็นตัวเราที่ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้เองค่ะซึ่งหลายๆเรื่องในชีวิตอะปุ๋ยเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคือมันไม่ได้กระทบอะไรกับชีวิตเราเลยแต่เราแค่ก้าวไม่พ้นความคิดที่มีต่อมันค่ะและสำหรับใครที่สนใจเรื่องสุขภาพแล้วก็การลดน้ำหนักค่ะสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือเพจนางฟ้าซิกแพคเพื่อนรู้ใจคุณแม่ลดหุ่นค่ะสำหรับคนที่สนใจเรียน TM เดี๋ยวปุ๋ยจะทิ้ง contact ต่างๆเอาไว้ให้และใครที่ชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ปุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพดีจิตใจปลอดโปร่งแจ่มใสค่ะไปก่อนนะบ๊ายบาย
And baby, don't throw our love away, away, yeah.